โอเคครับวันนี้รถลูกค้าจัดสภาพนะครับผม ร้อยผ้าไฟเลี้ยวบังลมเบิกใหม่ทุกจุดชุดสีเบิกใหม่ครับ สนใจสั่งชุดสีเบิกใหม่ที่ร้านเราได้ครับนี่ก็ประมาณนี้ นี่ครับผมเบิกใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อ่านี่ครับวันนี้วันนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับประกอบชุดสีเหลือติดสติกเกอร์อย่างเดียวครับผม นี่น็อตเลด นี่ น็อตเลดทั้งคันครับหัวเครื่องก็น็อตเลดนะครับนี่ จาน โมโตทูครับ สี่ออกสามดูครับผม นี่หน้าปัดใหม่ๆเป็นไง มือเบรก เดิมครับ หน้าปัดใช้ได้ แต่ครบนี่ ครบหมดครับโช้คเดิมเงาเบิก บางคนเบิกไฟท้ายเบิกครับนี่ ขาเบรกขาตั้ง นี่ จุกมีหมดครับคันกงคันเกียร์ เก็บยันหัวเครื่องครับแต่สียังไม่ทำครับผม นี่ล้อมูลาดครับ นี่ก็จะประมาณนี้รายละเอียด นี่ครับคันนี้แปลงสตาร์ทมือด้วยครับผมนี่ นี่ท่อผ่าที่ร้านเราครับสนใจผ่าได้ครับผมก็จะประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์อะไรทำอะไร ส่งอะไรมาทำทำรถหรือเบิกศูนย์เบิกอะไรแท้ สนใจติดต่อมาได้ครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้